เวลาที่เราใช้เบราว์เซอร์ Google Chrome เปิดไปยังเว็บไซต์ต่างๆ เว็บไซต์ต่างๆ นั้นก็จะมีการแจ้งเตือนนู่นแจ้งเตือนนี่นะครับ เราสามารถจะปิดการแจ้งเตือนเหล่านั้นได้ ในเบราว์เซอร์ Google Chrome นะครับ เมื่อเราต้องการจะปิดการแจ้งเตือน ให้คลิกไปที่ 3 จุดมุมบนขวา จากนั้นก็คลิกมาที่การตั้งค่า มาที่ความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัย แล้วก็มาที่การตั้งค่าเว็บไซต์ เลื่อนมาที่ด้านล่าง คลิกไปที่การแจ้งเตือน จากนั้นก็มาเลือกที่ไม่อนุญาตให้เว็บไซต์ส่งการแจ้งเตือน ฟีเจอร์ที่ต้องใช้การแจ้งเตือนจะไม่ทำงาน เมื่อเราเลือกตัวเลือกนี้นะครับ ต่อไปเราก็สามารถจะเปิดไปยังเว็บไซต์ต่างๆ เว็บไซต์ต่างๆ ก็จะไม่มีการแจ้งเตือนให้เราอีกแล้วนะครับ ในกรณีที่เราต้องการให้มีการแจ้งเตือนนะครับ เราก็ไม่ควรจะใช้ตัวเลือกนี้นะครับ ก็ลองนำไปใช้งานกันดูนะครับ